ใจมันจำเธอไม่จาง ห่างกันไปไม่นาน นอนละเมอมันทุกวัน ก็ใจมันต้อง
ມື້ນີ້ວັນທີ 8 ເດືອນ 2.
ฉันจึงต้องวนกลับมา
ຊິໄປໃສນີ້? ຊິພາກັນໄປໃສນີ້?
หมุนมาให้เจอเธอ
ໂອ້
ຕ່າງປະເທດ
ໄປຕ່າງປະເທດບໍ່ນີ້?
จนเจอ มาจนกว่าเธอจะให้ใจ ก็เพราะว่า
ມີຊື້ບັດ
เมื่อแรง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง
ຕຽມຖ້າຊິອອກແລ້ວ.
ขว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
ປະມານ 15 ນາທີ ໄດ້ຄວາມໄປຮັບເອົາຄະນະຄາລາວານ
ขว้างไป
ຈາກປະເທດໄທ
อย่างเยื่อใยไม่มี ก็ยังวนเวียน
ນີ້ກຳລັງຊິຂ້າມໄປດ່ານໄທ
คอยจะคลุก
ປະມານ 7 ໂມງ 30.
ถึงเธอนั้นคอยผลักไส ถึงตัวฉันเองจะไป แต่ไปไหนไม่เคยไกล ใจมันก็ลอยมาหาเธอ ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
ໂອເຄ.
ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ขว้าง
ໄປໃສນີ້ ໄປໃສ?
ก็มาที่
ໂອ້ ຕິດຕາມ ນີ້ເຂົາມາຖ່າຍຢູ່ກາງຂົວ ກຳລັງມາ.
ສາຍສຳພັນອັນດີງາມລະຫວ່າງລາວໄທ.
ถึงตัวฉันเองจะไป แต่ไปไหนไม่เคยไกล ใจมันก็ลอยมาหาเธอ ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นบูมเมอแรง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมา
ມາຝັ່ງໄທແລ້ວ.
ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ขว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง
ຮອດແຕ່ນີ້ບໍ່?
ขว้างไป
ຮອດນີ້ຊື່ແມ່ນຕິ? ໂອເຄ. ຮອດນີ້ຖ້າເຂົາບາດນີ້.
ขว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิ ก็เพราะว่าตัวฉันเป็น
อยู่ໃນວົງວຽນນີ້ ສຸດເຂດລາວ ໄທ.
ສຸດມັນກາຍສຸດແລ້ວ ມາຢູ່ຝັ່ງຂອງ
ຝັ່ງຂອງແຫຼະ.
ແຫ່ງທີສອງເດີ
ສອງບໍ່?
ເອີ ທີສອງ.
ໂອ້
ຂອງເອເຊຍ.
ເອເຊຍບໍ່ເຈົ້າ?
ເອເຊຍໄດ໋.
ໂອ້ ເປັນຕາຢ້ານເລີຍ.
เผ็ด
ວິດີໂອໄດ້ຕົວນີ້.
ตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้น ตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานน้ำเจีย โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อน
ຄົບເບິດເລີຍ ນັກທີມຊາດຢູ່ໃນນີ້.
เผ็ดยังไงยังไง
ເປັນຕາຢ້ານເດ້ພວກນີ້ ມີແຕ່ຄົນສຳຄັນເລີຍໃນນີ້.
เราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน
ຄົບຊຸດ.
อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดู อยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้าย ฉันคงไม่ตาย ยังไงก็เสี่ยงขอชิม เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ อยากทดลองของเด็ดสักที อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
ເຊັ່ນ 8 ໂມງເຄິ່ງ.
ประเทศลาวที่แขวงสะหวันนะเขตครับ ก็ถือว่าวันนี้
ຄົນໄທລາວເຂົ້າກັນແລ້ວ
จักรยานทั้งหลายนะครับ ในส่วนของ มุกดาหาน ก็ได้ท่อง
ປະມານ 200 ກວ່າ.
จุดสำคัญต่างๆ ในตัวเมือง
จริงๆ เลยนะ ตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้น ตัวนิดเดียว
ຕອນນີ້ກຳລັງຊິອອກເມືອ.
ขี้หนูปานน้ำเจีย โดนนิดเดียวจนแสบเผ็ดร้อน
caravane ມາແຕ່ເມືອງໄທ.
จะพองจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
ຢູທູບ
เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดู อยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้าย ฉันคงไม่ตาย ยังไงก็เสี่ยงขอชิม เปิด
ນີ້ກຳລັງຢູ່ກາງສະພານ.
อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ อยากทดลองของเด็ดสักที อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
ໄທ.
อยากทดลองของเด็ดสักที อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
ໂອ້ ໄປແລ້ວ ອັສຕານາ. ໂອ້ ໂຫດ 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 ສຸດເລີຍ ໃນກາງຂົວ. ເບິດແລ້ວບໍ່ນີ້? ໂອ້ ອົງວຽນມາແຕ່ໃສນີ້?
ໂອ້ ມາແຕ່ໄທ.
ໂອ້ ມາແຕ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນບໍ່ນີ້ ຫົວໜ້າ? ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາເດ້ຊັ້ນ. ໂອ້ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ເຫັນ ເຫັນ ເຫັນ.
ทำมารยาว่ารักจากใจ ที่ไหนไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก
ຢູ່ກາງຂົວ.
จะเอาอะไรคืนให้ทั้งนั้น โธ่ยังทำฉันแทบช็อก
ບາດນີ້ຕ້ອງໄປນຳເຂົາ.
เที่ยวโพธนาว่าฉันกิ๊กก๊อก โธ่เธอไม่รักแกล้งหลอก
ຮອດຝັ່ງລາວ.
เธอไม่รักแกล้งหลอก ลองดูสิ อกใครไม่หัก เธอมีที่รักนักเรียนนอก มาเดินทวงให้ฉันช้ำชอก
ນີ້ເດີ ຢູທູບເດ້ ຢູ່ທາງຝ່າຍລາວ ດ່ານລາວເຮົາ.
ຂໍເຊີນຫົວໜ້າ ແຂກຜູ້ມີກຽດທຸກທ່ານ, ຂ້າພະເຈົ້າ ບຸນຍົງ ໄຊປັນຍາ ຫົວໜ້າພະແນກຖະແຫຼງຂ່າວ ວັດທະນະທຳ ແລະ ທ່ອງທ່ຽວແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ຮູ້ສຶກດີໃຈທີ່ໄດ້ຮັບການມອບໝາຍຈາກທ່ານເຈົ້າແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ວັນທີ 4 ເປັນເທື່ອທີ 2 ທີ່ວ່າສະຫວັນນະເຂດພວກຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຮັບຕ້ອນບັນດານັກຂີ່ລົດຖີບຈາກເມືອງ มุกดາຫານເນາະ ຈຶ່ງເປັນເມືອງໃກ້ຄຽງຮັກແພງພີ່ນ້ອງລະຫວ່າງສອງຟາກຝັ່ງ. ປະຊາຊົນສອງຊາດພວກເຮົານີ້ກໍເຄີຍມີວັດທະນະທຳ.
ບັນດາທ່ານທີ່ເຄົາລົບ, ມື້ນີ້ການພື້ນທີ່ລົດຖີບມື້ນີ້ບໍ່ແມ່ນການແຂ່ງຂັນເນາະ, ເປັນການແຣລລີມິດຕະພາບ. ເວລາຂີ່ໄປໃຫ້ເປັນສີ່ແຖວ, ຄວາມໄວບໍ່ໃຫ້ເກີນ 25 ກິໂລແມັດທຳມະດາ, ບໍ່ໃຫ້ຊ້າເກີນໄປ, ໃຫ້ເປັນສີ່ແຖວ ສີ່ແຖວ.
ໂອ້ ຮອດໂຮງແຮມຈຳປາຫຼັກ 8.
ลิ้นกับฟัน พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟ ถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกที ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
ໂອ້ຍ ຊິຕຳເຮົາແຫຼະເນາະ.
นกยิงกรง โผลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง
ເຂົາຊິຕຳເຮົາ.
อ่อยอีเอียง เถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงห์ก็ข่มกันขอเป็นเจ้าป่า ต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉัน อันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน แล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไป เธอก็เสือ ฉันก็สิงห์ ทั้งที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะพูดดีๆ ฉันก็ยอม เธอก็ยอมให้กันสักที จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
ตอนນີ້ມີການລົງທຶນຢູ່ແລ້ວປະມານ 30 ກວ່າບໍລິສັດຈາກປະເທດໄທນະຄັບ ອັນນີ້
ແມ່ບັນທານເດີນີ້ເດີ. ເກັ່ງແທ້.
ลิ้นกับฟัน พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟ ถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกที ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍ.
นกยิงกรง โผลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง อ่อยอีเอียง เถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงห์ก็ข่มกันขอเป็นเจ้าป่า ต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉัน อันที่จริงเราก็มีหัวใจ เธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไป เธอก็เสือ ฉันก็สิงห์ ทั้งที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะพูดดีๆ ฉันก็ยอม เธอก็ยอม
ບ້ານໂພນສິມໜອງເຕົ່າ.
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
ບ່ອນກິນເຂົ້າ ດຽວນີ້ພວກນີ້ກິນກ່ອນ ຫາກໍໄດ້ມື້ໜຶ່ງວ່ານະ.
ຫາກໍໄດ້ລົງມື້ໜຶ່ງ.
ໄປເອົາໄດ້ໃນໂຕະເຂົາລ້ຽງນີ້.
ເພິ່ນຕ້ອນຮັບຢູ່ນີ້ ກິນເຂົ້າ
ກິນນະນີ້ ກິນເຂົ້າວັດ
ກິນເຂົ້າວັດມື້ນີ້. ຮະ?
ໂອກາດນີ້ຫາຍາກທີ່ສຸດ.
ຮະ?
ເຂົ້າໜຽວນີ້.
ມີຫຍັງແດ່ກິນ ເວົ້າເບິ່ງດູ. ແກງປາຄໍ່ ອັນນີ້ຂອງເຮົາໂຕນີ້ ປະໄວ້ໃຫ້ເຮົາໂຕນີ້.
ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່?
ຂີ້ເຫຼັກ ຂີ້ເຫຼັກ
ຜັກໜຶ່ງ
ຂີ້ໄມ້ບໍ່ມີ ບໍ່ມີແຕ່ຂີ້ເຫຼັກ. ມາເບິ່ງວ່າ ລົດຕຳຫຼວດເດີນີ້. ບຶງວະ. ນີ້ມາຮອດພິພິທະພັນໄດໂນເສົາປະມານໂມງ 15 ນາທີ.
ເທົ່າໃດ?
500 ເບິດເລີຍ ບໍ່ມີລະ ອ້າຍມີແຕ່ຄູ່ດຽວ. ໂອ້ ໂຕເກັ່ງ ເຄືອບໍ່ມີອອກເລີຍໝໍນີ້ ໂພດອີ່ຫຼີ. ນີ້ຊິເຂົ້າໄປພິພິທະພັນ. ໂອ້ ເພິ່ນນະມາຕ້ອນຮັບແລ້ວ. ນີ້ເຂົ້າມາເບິ່ງພິພິທະພັນໄດໂນເສົາ.
ບ້ານຕັງຫວາຍ ເຂົາຈະໃສ່ຊື່ໃຫ້ຕັງຫວາຍ ໂຍສະວາໂພທິ ຕັງຫວາຍແມ່ນບ້ານຕັງຫວາຍ ພໍ່ຢູ່ພູໄທ ພູວຽງ
ກະດູກມັນບັດນີ້
ບັດນີ້ຢູ່ພູເຂົາໃສ່ອັນນັ້ນ ຊີວິດໂຕນີ້. ໂອ້ ນີ້ຢູ່ຕັງຫວາຍຕົວນີ້ ຢູ່ຕັງຫວາຍ ໂອ້ ລຽວເລີຍ.
ແມ່ນກະດູກມັນບໍ່ ຄືກ້ອນຫີນນະນີ້
ກະດູກຈະເປັນຫີນ.
ໂອ້
ພໍ່ຢູ່ກ່ອນ ບ້ານໃດກ່ອນ ຄືພໍ່ຢູ່ພູວຽງ ເຮົາກໍໃສ່ພູວຽງ ລັດຊີວິດໂຕນີ້.
ເຈົ້າບໍ່ເປັນຜູ້ອັນເບິ່ງໃນນີ້ຫັ້ນ?
ຂ້ອຍໄດ້ເປັນຜູ້ຊ່ຽວຊານພາກສະໜາມ.
ຜູ້
ຂ້ອຍໄປທົ່ວເມືອງລາວ.
ຫົວໜ້າບໍ່ຢູ່ຊັ້ນ ຊະມື້ນີ້ແມ່ນເຈົ້າຮັບ
ຂ້ອຍເປັນຫົວໜ້າແທນຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອເຄ ເອົາ ດຽວລົງຢູທູບໃຫ້ເບິ່ງເດີ.
ເລື່ອງຟອສຊິວແລ້ວ
ເລື່ອງຟອສຊິວແລ້ວແມ່ນເຈົ້າເລີຍ. ມີແຕ່ເທົ່ານີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກະດູກຫຍັງມັນນະນີ້? ຂາຕົ້ງມັນບໍ່? ກະດູກຂາກະໂພກແມ່ນເລີຍເດ້ນີ້. ໂອ້
ກະດູກ
ກະດູກຂ້າງ ເບິ່ງດູກະດູກຂ້າງດູນີ້. ປີ້ງກະບໍ່ໄຫວແລ້ວນີ້ ໃຫຍ່ໂພດ.
ເຂົາໄປຂຸດເອົາຢູ່ນີ້ ເມືອງຊົນບູລີ. ນີ້ມາຮອດວັດຄຸນພໍ່.
จะร้องเพลงฝรั่งก็ไม่เป็น แค่เพลงไทยก็ยังไปไม่รอด จะร้องอะไรแต่ใจยังปอดปอด ที่ชอบตลอดละคือเสียงเพลง เพลงไทยพึมพำพอฟังได้ ตะโกนออกไปพอเป็นเพลง เห็นเขาร้องก็อยากร้องอยากจะเก่ง เลยละเลงเป็นฟุดฟิดฟอไฟ ร้องเองงงเองไม่รู้ภาษาอะไร
ໜ້າວັດຄຸນພໍ່.
ພິພິທະພັນຂອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເຈົ້າ ຕາມເສັ້ນທາງໝາຍເລກ 1 ສຳລັບສະຫວັນນະເຂດເຮົານີ້ ມີເສັ້ນທາງລັນເວຢູ່ສອງເສັ້ນ ເສັ້ນໜຶ່ງກໍຄືເສັ້ນເຮົາຢູ່ປັດຈຸບັນ ເສັ້ນທີສອງກໍເຂົາເອີ້ນວ່າເສັ້ນພຸດ ສຳລັບພາສາລາວເອີ້ນວ່າເສັ້ນລາວ ເສັ້ນພຸດ ສອງເສັ້ນນະ. ເຈົ້າ.
ຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງພິພິທະພັນ.
45 You know? I know, I know. I sing a song in the 45.
Oh, yeah, 45.
Yeah.
45. Oh, 45.
ກອງປັງບໍ?
ຄ້ອງວະນີ້?
ໂດຍ ຄ້ອງບັງ.
ໂອ້ ຄ້ອງ ໂອ້ ປືນລຸ້ນໃດນີ້ເນາະ.
ฝรั่งก็ไม่เป็น แค่เพลงไทยก็ยังไปไม่รอด จะร้องอะไรแต่ใจยังปอดปอด ที่ชอบตลอดละคือเสียง
ເປັນຢ່າງບຸນເມື່ອໄຣ
ທີ່ເປັນຄາລາວານໜຶ່ງທີ່ກຳລັງໃຊ້ກຳລັງແຂນກຳລັງຂາ ໃຫ້ມີຄວາມທົນທານແຂງແກ່ນ ລົດລະອະໄວຍະວະທຸກເພດທຸກໄວນະ ແລ້ວກະ
ດຽວນີ້ຢູ່ໃນເສັ້ນຕົວນີ້ຊິໄປອະນຸສາວະລີທ່ານໄກສອນ. ແດດຂະໜາດເລີຍ ບ່າຍ 2 ໂມງ. ອະນຸສາວະລີທ່ານໄກສອນ.
ນີ້ມາຮອດນີ້ເພິ່ນໃຫ້ຖ່າຍແຕ່ແຄ່ນີ້ ເຂົ້າເກີນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຈັບ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໄປຊື່ໆ. ເບິດເທົ່ານີ້ແຫຼະ ມື້ແລງເພິ່ນວ່າມາຜູກແຂນກິນເຂົ້າ ເມືອກ່ອນ.
ปล่อยไปตามบุญและกรรมบันดาล อย่ามัวโศกสัน ยิ้มสู้มันเป็น